สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนหนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมิถุนกัน มิถุนเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหา รักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกัน แต่เราจะดูเรื่องราวความรักดีๆของคุณมิถุนนะคะ เราดูแบบ toxic มานานละคราวนี้เราจะดูแบบดีๆสักหน่อย <laughs> พลังงานดีๆเป็นอย่างไร <laughs> ของคุณมิถุนมาดูกัน ราศีดูได้ลัคนาดูได้นะคะ ตอนนี้พลังงานคุณมิถุนเป็นอย่างไร แปดดาบ ห้าดาบ Eight of Swords Queen of Swords หกถ้วยช่วงนี้คุณมิถุนอาจจะมีเรื่องราวของการพยายามเข้มแข็งมั่นใจอดทนเด็ดเดี่ยว <laughs> เพื่อจะเอาชนะใจตัวเองนะคะ อาจจะมีความอึดอัด รู้สึกอึดอัด รู้สึกอยู่ยากลำบากจังในช่วงนี้ จิตใจไม่ดีเลยนะคะ รู้สึกว่ามันยากมากที่ฉันจะทำใจในเรื่องราวของความรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหากัน แต่แต่ฉันก็จะทำให้ได้และฉันพยายามเข้มแข็งอยู่แล้วก็ดีขึ้น เขาเรียกว่าดีขึ้นเป็นลำดับ แม้อาจจะมีบ้างที่ยังอึดอัด แต่ก็รู้สึกดีขึ้นเป็นลำดับในช่วงปัญหาที่มีประเด็นเป็นปัญหาเนาะ แต่ตอนนี้เออ ก็กินข้าวได้แล้วแหละ ตอนนั้นมันมันก็กินข้าวไม่ได้ <laughs> นอนไม่หลับ แต่ตอนนี้มันก็มีความกินข้าวได้นอนหลับนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ายิ้มได้บ้างนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวคนรักของคุณที่มีประเด็นนั่นแหละ เขาอาจจะกลับมาขอคืนดี หรือกลับมาพูดคุย หรือพยายามที่จะทำดีกับคุณเพื่อที่จะให้คุณอ่อนใจใจอ่อนหรือว่ายอมตามน้ำเขาไปในสถานการณ์ตอนนี้ที่เป็นอยู่นะ เขาอาจจะเข้ามาพูดมาคุยหรือพยายามง้อคุณอยู่ก็ได้ แต่คุณก็พยายามเข้มแข็งใจเด็ดเดี่ยวใจดีนะคะ แล้วก็เออไม่เป็นไรเข้มแข็งนะอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้แหละว่าเขาจะกลับมามันจะเป็นยังไง แต่ก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าเป็นกำแพงให้ตัวเองเนาะ ป้องกัน ป้องกันใจตัวเองไม่อยากให้ต้องกลับไปอยู่ในจุดนั้นและเจ็บปวดอีกประมาณนั้น อ่ะดูพลังงานของคนรักที่มีประเด็นของคุณมิถุนตอนนี้เป็นอย่างไร King of Swords สี่ดาบ The Hangman สองถ้วย แล้วก็สี่ ถ้วย ช่วงนี้เขาก็เนาะรู้สึกว่าฉันพยายาม พยายามกลับมาในเรื่องราวของความรักพยายามทำให้กับคนรัก มองเห็นถึงความรักที่ฉันแสดงออกที่แบบเออกลับมาง้อมาขอคืนดีใดๆก็ตามแต่เขาก็ยังถือดาบใส่ฉันอยู่ความหมายเขาเขาก็เลยเหมือนคือตัวเองเขาตัวเขาเองอ่ะอาจจะมีความแข็งแข็งอยู่แล้วในตัวเขามีความแข็งมีความแบบเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วแต่พอได้มีเหตุการณ์ ปัญหาตัวนี้เขาก็เลยเหมือนพยายาม อ่อนลงเพื่อที่จะกลับมาง้อแฟนนะคะทั้งๆที่จริงๆก็อืมมันก็แข็งต่อได้อะแต่ว่าก็ความไม่อยากมีปัญหากันมากกว่านี้ก็เลยอยากให้แฟนกลับมาอยู่ที่จุดเดิมก็เลยพยายามที่จะเอ่ออ่อนลงแล้วก็พยายามที่จะคุยกับคนรักแล้วก็เคลียร์เหมือนต่างฝ่ายต่างถือดาบใส่กันนั่นแหละไม่ยอมไม่ยอมอ่อนให้การแข็งต่างฝ่ายต่างแข็งแต่สุดท้ายคนรักของคุณมิถุนก็พยายามอ่อนลง พยายามทำในส่วนที่เหมือนง้อให้เห็นอะแต่คุณมิถุนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันง้อแค่นี้เองเหรอให้ง้อมากกว่านี้หน่อยสิอะไรเงี้ยแต่เขาก็เหมือนกับว่าเขาง้อแล้วนะเนี่ยคือมันเยอะแล้วในการง้อของฉันน่ะจะให้ฉันง้อไปถึงไหนฉันก็พยายามทำให้เธอเห็นว่าความรักที่ฉันมีให้เป็นยังไงฉันก็รักเธอแหละถ้าไม่ฉันไม่รักฉันไม่ทำให้เธอขนาดนี้หรอกไม่ดูแลเธอหรือไม่ใส่ใจขนาดนี้หรอกแต่คุณมิถุนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันยังมันยังมันยังน้อยไปไหมเพราะว่าสิ่งที่เธอทำฉันเจ็บปวดมันมากกว่านี้อ่ะเอออะไรประมาณนั้นเออนะอ่ะทีนี้ขอดูพลังงานของคุณทั้งคู่หน่อยที่ผ่านมาเป็นอย่างไร อัศวินเหรียญ แปดไม้ Knight of Cup Temperance แล้วก็ The Sun อาจจะมีเรื่องของเงินเรื่องของงานเรื่องของภาระหน้าที่ที่มีเรื่องราวของการทำให้คุณสองคนต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของ พลังงานความรักที่มีต่อกัน อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือแยกกันอยู่หรือด้วยสถานะการงานการเงินการทำงานอะไรก็ตามที่มีผลต่อเรื่องราวความรักของคุณตรงเนี้ยทำให้มีความรักอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปมันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าอาจจะเอ่อไม่ค่อยได้ใส่ใจเอาแต่งานเอาแต่เงินก็ได้แล้วคนรักก็รู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไปเธอไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณสองคนจากที่เคยมีความสุขกันดีเพราะงานกับเงินมันเข้ามารัดตัวคุณจึงทำให้สองคนคุณมีเกิดปัญหาความอ่ะไม่ได้ใส่ใจดูแลกันแล้วบางคนอาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จึงทำให้มันมีเรื่องราวของมือที่สามมือที่สามอาจจะไม่จำไม่จำเป็นต้องเป็นชู้หรือกิ๊กก็ได้มันอาจจะเป็นเรื่องราวของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงที่เข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันในเรื่องราวความสัมพันธ์ของเราจึงทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีต่อกันนี่แหละนะคะเข้าใจผิดกันเป็นไปได้ทั้งหมดนะ อ่ะทีนี้ขอดูพลังงานคุณมิถุนพูดได้บอกได้คุณมิถุนจะบอกคนรักว่าอะไร อันนี้ไพ่โดยรวมนะคะ อาจารย์บอกก่อนนะไพ่โดยรวม บางทีอ่านอ่านไปไม่ตรงจุดใครก็มาคอมเมนต์อาจารย์นะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ถูกต้อง มันเป็นไพ่โดยรวมเนาะ อ่ะ The Magician Queen of Wands Eight of Cups หก อ่า หกดาบ และ The Lover ถ้ามิถุนพูดได้บอกได้อยากจะบอกว่า เราอะยังเป็นเรื่องราวของครอบครัวยังเดินหน้าไปกันต่อได้ แค่ความรักเรามันห่างออก มันถอยออกไป ฉันมีความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันคิดพิจารณา ให้ถี่ถ้วนในมุมของฉัน ฉันน่ะเลือกคุณแล้วเป็นความรัก ฉันเลือกคุณแล้วคุณคือคนที่ใช่ และเราเลือกกันแล้วที่จะเดินหน้าไปด้วยกันในความสัมพันธ์ ที่จะเป็นการสร้างหลักปักฐานอยู่กันเป็นครอบครัวดูแลกันและกันมีลูกมีเต้าเป็นอะไรแต่มีอะไร เนี่ยคือฉันเลือกคุณแล้ว แล้วคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับฉัน แต่ด้วยความที่เราอ่ะมีความห่างกันในความรัก ความรักมันห่างออกถอยออกมันไกลกันหรือก็หรือพลังงานใดก็ตามทำให้เรื่องราวตรงนี้มันเกิดประเด็นเป็นปัญหา แต่ถ้าคุณยอมที่จะเข้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ฉันก็ไม่ได้ว่าจะไม่ให้อภัยเลย ก็ไม่ใช่ว่าจะจบในเรื่องราวความสัมพันธ์ขนาดนั้น เพราะฉันก็รู้ตัวดีว่าบางอย่างบางอารมณ์ฉันก็มีความรู้สึกงี่เง่า ไม่ใช่ว่าฉันจะว่าคุณ ฉันก็รู้ตัวฉันงี่เง่าเหมือนกันในบางครั้ง ฉะนั้นถ้าเราสองคนเข้ามาปรับความเข้าใจกัน รู้จุดผิด รู้จุดถูก แล้วพูดคุยกันนะ ทำไมฉันจะไม่เอาคุณกลับมา เพราะฉันก็ต้องการให้คุณกลับมาอยู่แล้ว แค่ฉันกลัว กลัวการที่คุณกลับมาแล้วคุณจะทำให้ฉันต้องมาเจ็บปวดกับเรื่องราวเหล่านั้นอีกหรือเปล่า เท่านั้นเองนะคะ ก็แค่อยากจะรอดูคนรักให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยอีกสักนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะอาทีนี้ขอดูพลังงาน คนรักของคุณมิถุนพูดได้ตอบได้อยากจะบอกว่าอะไร สิบเหรียญ Eight of Cup Page สิ Page of Cup The Star สองเหรียญ แล้วก็สามเหรียญ เอ่อ คุณ ยังเห็นฉันเนี่ยเป็น เป็นความรักที่ที่โดดเด่นอยู่ใช่ไหม เธอยังเห็นฉันเป็นความรักที่ ที่มีแค่ฉันอยู่ใช่ไหม เธอยังไม่มีใคร เธอยังไม่ได้ไปหาใคร หรือยังไม่มีใครเข้ามาจีบเธอใช่ไหม ฉันกังวลตรงนั้น การที่เธอไม่ยอมปล่อย เอ่อ เธอไม่ยอมที่จะกลับมา หรือเธอยังนิ่งเฉยเนี่ย ฉันกลัวว่าเธอจะมีความรักใหม่ หรือมีใครเข้ามาหาเธอ ฉันบอกตรงว่าฉันก็ยังต้องการเธอกลับมาและเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง ยังอยากมีเธออยู่ตรงนี้ ฉันไม่ต้องการให้เธอมีใคร และตัวฉันเองก็จะจัดการปัญหาความรักที่เข้ามา ที่มันทำให้เป็นประเด็นเป็นปัญหาทั้งหมดเนี่ยฉันจะเคลียร์ทั้งหมดเลย แต่ฉันขอแค่เธออ่ะอย่าเพิ่งไปมีใครใหม่แล้วกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งได้ไหม อันน่ะ เออ นะไพ่น่ารักจัง อันนี้เป็นบางเคสบางกรณีบางคนที่เลิกกันไปแล้ว แล้วเพไพ่เกณฑ์กลับไม่มีเลย อันนั้นอาจารย์ต้องขออภัยอาจจะไม่ตรง แต่ถ้าคนไหนที่เลิกแล้วความสัมพันธ์ยังอยู่ ยังมีเกณฑ์จะกลับมาอยู่อาจารย์อ่านให้ในกรณีเคสนั้นนะคะ อาจารย์ต้องขออภัยถ้าอ่านไม่ตรงจุดของใครนะคะ อ่ะทีนี้ พลังงานระหว่างคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร สามถ้วย เอ่อห้าถ้วย The Hierophant สี่ไม้ The Death เรื่องราวของคุณทั้งคู่อาจารย์ว่าถ้าคุณสองคนหันหน้าเข้ามาคุยกันนะ เออแล้วก็ปรับจูนความความถูกความผิด คุณสองคนยังพอไปต่อกันได้นะคะมันอาจจะจบแค่ชั่วคราวระยะหนึ่งประเดี๋ยวประดาว ถ้าคุณสองคนเข้ามาพูดคุยกันและเดินต่อในความสัมพันธ์อีกครั้งอาจารย์ว่าไปได้นะ มันไม่ได้จบขนาดนั้นไม่ได้เลิกขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นการรักๆเลิกๆหรือไม่เข้าใจกันอยู่ระยะหนึ่งละ แต่พอเริ่มจะเด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจัง คุณสองคนก็ทิ้งกันไม่ได้ขาดหรอก มันก็จะทำให้คุณสองคนวนกลับมาหาการคิดถึงกันห่วงกันอยู่ดีนั่นแหละแล้วก็จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์แต่ต้องเคลียร์พลังงานที่มันติดค้างตรงนั้นให้หมดไม่งั้นคุณก็จะมีความรักๆเลิกๆอยู่ตรงนี้นะคะกลับก็จะกลับไม่สุดเพราะว่าจะรู้สึกว่ามันติดค้างคาราคาซังกับไอ้ปัญหาตัวนั้นเคลียร์กันให้จบเนาะแล้วก็ชวนกันไปทำบุญชวนกันไปทำบุญไปทำในสิ่งที่มันเป็นการเสริมบุญคู่ของคุณสองคนให้มันเดินหน้าต่อได้ในภพชาตินี้นะคะบุญเก่ามีทำให้คนมาเจอกันรักกันบุญใหม่ก็ต้องสร้างเสริมเพิ่มเติมตรงนั้นด้วยเพื่อจะทำให้ครอบครัวเราอยู่ต่อได้อย่างมีความสุขนะคะอันนี้คือดวงของคุณมิถุนในช่วงนี้ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้นะคะถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้นะแล้วก็ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์โทรมาคนไหนแอดไม่ติดก็โทรหาอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์แอดให้นะคะ โปรโมชั่นกลางวันดูดวง แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะมีเวลาดูดวง สี่สิบห้า นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลแล้วก็ถ้ากลางคืนเป็นคิวปกตินะคะช่วงหกโมงเย็นไปเป็นค่าครูปกติแล้วไม่ได้มีโปรโมชั่นใครสะดวกช่วงไหนก็ทักมาดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระนะคะทักหาอาจารย์ได้เนาะถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวหรืออยากให้อาจารย์ดึงคนรักกลับมาให้ก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณมิถุนอาจารย์ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ